ตลาดบ้านไผ่ ตลาดสดบ้านเรา ของสดๆ แซ่บๆ ถูกๆ หลายหลาย ไปจ่ายตลาดจะว่าพายเซ มาหากินข้าวกันนะคะ แถวๆ ธนาคารออมสินนี่มีร้านแนวกินหลายโพด ร้านนี้เพิ่นตั้งมาโดนแล้ว เมนูในวัยเด็กวันนี้ก็คือข้าวหน้ารวม มายามใดก็กินแต่ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ สมัยนั้นมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เรามักจะจดจำเรื่องเก่าๆ เดิมๆ และก็แวะเวียนไปทำซ้ำๆ อย่างเช่นการมากินร้านอาหารในวัยเด็ก ตอนนั้นมีความสุขมาก ที่เวลาได้เข้าตลาดและได้มากินของอร่อยๆ แบบนี้ กะแซ่บกะหยังคือเก่า ได้กินส่ำนี้ก็มีแฮงแล้ว ก่อนจะกลับก็ซื้อไปฝากเด็กๆ ขนาดสั่งเอาแบบธรรมดา บ่เอาแบบพิเศษก็ได้เจ้าว่าหลาย กินแล้วๆ ก็สั่งกลับบ้าน เด็กๆ ไปโรงเรียนบ่ได้มานำ ขอเจ้าของร้านถ่ายคลิป เพิ่นก็มักๆ เด้ ลงให้แหน่เด้อล่ะ เอากล้องไปจ่อใส่ลาวนี่สับให้อย่างหลายวะ กินแปะบ่เบิด <laughs> บ่แม่น ก็ขนาดปกติของเพิ่นล่ะจ้า อันนี้ก็ลงให้แล้วเด้อจ้า ร้านเจริญพันธุ์ อำเภอบ้านไผ่ ข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ข้าวหน้ารวม อยากกินหยังสั่งไปเลย บรรยากาศในร้านก็ย้อนวัย ไปยามใดก็แวะยามนั้น แล้วมันก็เป็นเมนูที่กินได้ตั้งแต่น้อยจนว่าเฒ่า นอกจากผัดกะเพราก็นี่ล่ะข้าวหมูแดง ท้องอิ่มแล้วก็แวะร้านขนมเค้ก ตอนเด็กๆ นี่ถ้าได้กินขนมเค้กนี่คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ ก็เลยสิซื้อไปให้เด็กน้อย บัดใดแท้แม่นเจ้าของอยากกิน ตาอยากหัวเนาะสู ซื้อไปให้เด็กๆ ว่าซ่าน อันนี้ก็ร้านขายน้ำตั้งแต่ฉันยังน้อยๆ ความทรงจำน้อยๆ ที่เราไม่เคยลืม ตกแลงมาก็จัดวันเกิดบัดนี้ เด็กน้อยยังงงเนาะวันเกิดไผป้าเฟิร์น วันเกิดป้านี่ล่ะ เกิดอยากจะกิน